ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางครับ โอ้โห ด้านนอกนี่เป็น สังกะสี เป็นห้องน้ำเก่าๆครับ โอ้โห นี่ครับ มีกระเป๋าเก่าๆ มีแท้ง มีมุ้ง ถ้าเป็นกลางคืนก็ไม่ ไม่ต้องพูดถึงครับ สภาพในบ้านครับ ตรงนี้น่าจะเป็นห้องนอน อันนี้จะเป็นห้องนั่งเล่น ตรงนี้ก็ สภาพปวกกินครับ โอ้ ไปดู เข้าด้านหน้าบ้านครับ ฝั่งนี้ข้ามไม่ได้ ห้องน้ำครับ เป็นไม้ละแนงตีกั้น เดิมทีเคยเป็นประตู ขออนุญาตนะครับผม เจ้าที่เจ้าทาง เพื่อให้ท่านผู้ชมได้ ชมบรรยากาศ สดๆไปพร้อมกันครับ เห็นเงาตัวเองครับ นี่ครับคือ สภาพห้องนอน สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยกับ บรรยากาศ บ้านร้าง ดูเผินๆแทบ ไม่รู้นะครับว่า ภายในจุดนี้ มีบ้านร้าง ซ่อนตัวอยู่ครับ สภาพโดยรอบ เป็นสังกะสี จะเป็นส่วนใหญ่ครับ โดยรอบก็รก ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางครับ โอ้โห ด้านนอกนี่เป็น สังกะสี เป็นห้องน้ำเก่าๆครับ โอ้โห นี่ครับ มีกระเป๋าเก่าๆ มีแท้ง มีมุ้ง ถ้าเป็นกลางคืนก็ไม่ ไม่ต้องพูดถึงครับ ผมก็แปลกใจว่าบ้านร้างแต่ละหลังที่ผมไปนี่คือ ปลูกหลังเดียวโดดๆ สภาพในบ้านครับ ตรงนี้น่าจะเป็นห้องนอน อันนี้จะเป็นห้องนั่งเล่น นี่ครับ ต้องเดินเหยียบสังกะสี ฝั่งนี้ก็ สภาพปลวกกินครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปดู เข้าด้านหน้าบ้านครับ ฝั่งนี้ข้ามไม่ได้ ห้องน้ำครับ เป็นไม้ละแนงตีกั้น เดิมทีเคยเป็นประตู ขออนุญาตนะครับผม เจ้าที่เจ้าทาง เพื่อให้ท่านผู้ชมได้ ชมบรรยากาศ สดๆไปพร้อมกันครับ เห็นเงาตัวเองครับ นี่ครับคือ สภาพห้องนอน โอ้โห นี่สภาพคันเอาไฟไม่มีแล้วครับตอนนี้ นี่คือสภาพของบ้านโดยทั่วไปครับ ปล่อยให้รกร้าง ของเกลื่อน ผนังไม้ ไม้บางตัวก็ยังดีอยู่ อิฐบล็อกที่ไม่ได้ฉาบ ก็ขอขอบคุณ ทุกท่านที่ติดตามครับนี่เป็นปวก เป็นกำลังแรงใจครับโอ้ ในการทำคลิปบ้านร้างแต่ละหลัง คลิปนี้ก็อาจจะเป็นคลิปที่ สั้นๆพอประมาณครับเพื่อให้ไม่ยืดเยื้อ เห็นสภาพความเป็นอยู่ นี่ครับผมจะ เดินออกมาจากห่างตัวบ้าน เพื่อให้เห็นสภาพโดยรอบครับ นี่ครับผม หน้าแกงขามครับถ้าเป็นกลางคืนนี่ สภาพพวกกองพวกนี้ คาดว่าทิ้งไว้ นานพอสมควรครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยครับผมสวัสดีครับ